สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของ สำหรับแมวตัวนี้เป็นแมวพันธุ์ไทย อายุน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ปี เป็นแมวเพศเมีย ซึ่งประวัติของแมวตัวนี้ก็วัคซีนอาจจะไม่ได้ครบตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ เพราะว่าเป็นแมวที่เลี้ยงปล่อยตาม เลี้ยงเลี้ยงตามบ้านแต่ว่าสามารถออกไปเที่ยวได้อย่างอิสระ แล้วก็สภาพที่มาวันนี้เป็นสภาพที่ตัวเหลือง แล้วก็แมวมี ขนาดตัวที่แบบน้ำหนักตัวที่ ลดลง แล้วก็ ผอมโซ่ แล้วก็มีสภาพของการอ่อนแรง ไม่กินอาหาร ก็เจ้าของก็ได้ทำการฝากไว้เนื่องจาก แมวก็เหมือนกับไม่เดินไปไหน ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้กินน้ำกินอาหารได้น้อยมากๆ แล้วก็วันนี้คุณหมอก็เลย ให้ช่วย คุณหมอได้ช่วยโดยการให้น้ำเกลือเข้าเส้น ซึ่งการให้น้ำเกลือเข้าเส้นกับ น้ำเกลือที่แบบให้แป๊บเดียวแล้วกลับบ้าน ซึ่งเป็นใต้หนัง ข้อดีข้อเสียที่แบบ ใช้ในแมว ต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ก็ถ้าให้ใต้หนังค่ะ ก็ใช้เวลาน้อยแล้วก็กลับบ้านได้เลย ราคาถูกกว่าค่ะ แต่อาจจะดูดซึมได้ช้าหน่อยที่ต้องใช้เวลาทั้งวันกว่าจะดูดซึมได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนการให้เข้าหลอดเลือดก็จะใช้เวลานานในการให้จะหยดอย่างช้าๆค่ะ แล้วก็ พวกสารน้ำต่างๆจะถูกนำไปใช้ได้เลยโดยตรง แล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะมีราคาสูงหน่อยนึงที่เราจะต้องแอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้สารน้ำแล้วก็มีค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ต่างๆค่ะ
ก็สำหรับแมวตัวนี้ก็น่าจะเป็นเชื้อไวรัส จากที่เราจะเทสได้ไวรัสที่จะ ชอบเป็นกับแมวที่ไม่ได้เลี้ยง แบบจำกัดพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นพวกอะไรบ้างคะ
ก็จะมีโรคเอดส์แมวนะคะลิวคีเมียที่มักจะมีเชื้อแฝงนะคะ จากการที่แมวข้างนอกเนี่ยมาแพร่เชื้อมาโดนกัดโดนข่วน หรือว่ากินข้าวด้วยชามเดียวกันเจอน้ำลายของแมวที่มีเชื้อนะคะ การโดนกัดโดนข่วน หรือว่าใช้ชามน้ำอาหารเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นแหล่งที่จะแพร่กระจายโรคนี้นะคะ เข้าสู่แมวปกติได้หากแมวตัวไหนไม่ได้มีภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีน ก็จะทำให้การแสดงออกของโรคเนี่ยหนักมากขึ้นกว่าแมวที่มีเคยได้รับวัคซีนหรือได้พวกภูมิคุ้มกันมาก่อนค่ะ โดยพวกโรคอ่าอย่างเช่นลิวคีเมียนะคะ ก็อาจจะทำให้มีก้อนเนื้อในช่องอก มีเลือดจาง ต่อมน้ำเหลืองโต เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ แล้วก็ส่วนเอดส์แมวนะคะ ก็จะเป็นไวรัสที่ติดด้วยการกัดการทานน้ำชามอาหารเดียวกันนะคะ การโดนข่วนก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องเม็ดเลือดขาว อาจจะทำงานได้ไม่ดีหรือว่ามีลักษณะที่ภูมิภูมิต่ำนะคะ เม็ดเลือดขาวต่ำทำให้ติดเชื้อได้ง่าย รวมไปทั้งบางตัวอาจจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางนะคะ เม็ดเลือดต่างๆอยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ ทำให้เวลามีเชื้ออะไรรอบตัว ทั้งเชื้อรา เชื้อพวก แบคทีเรียต่างๆในในอากาศนะคะ ก็หรือว่าในสิ่งแวดล้อมก็ติดเชื้อง่าย อาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบง่าย ช่องปากอักเสบง่าย เหงือกอักเสบปากเหม็น รวมทั้ง ก็อ่อนแอนะคะ กว่าแมวทั่วๆไป ก็เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าคนนี้ก็เป็นมานานแล้วถึงขั้นที่เยื่อบุตามช่องปากขอบปากก็มีลักษณะสีเหลือง ใบหูก็สีเหลืองนะคะ ก็อันนี้เป็นภาวะที่เม็ดเลือดแดงถูกทำลายค่ะ อาจจะเป็นภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองก็เป็นได้ บางตัวเขาดีเทคว่าเม็ดเลือดแดงหน้าตาแปลกไปค่ะ ก็ร่างกายก็ทำลายเม็ดเลือดแดง โดยจะยังหลงเหลือเพื่อพวกเศษที่เป็น สารฮีโมโกลบินในในเลือดนะคะ ก็จะมาเกาะตามเยื่อบุต่างๆ เกิดเป็นสีที่สีเหลืองสีแบบ แปลกๆไป ฉี่ก็จะมีลักษณะสีเข้มด้วยเช่นกันค่ะ
ก็สำหรับการดูแลแมวที่เป็น พวกที่ติดเชื้อไวรัส เราควรที่จะดูแลอย่างไร อันนี้ถ้าให้คุณหมอจัดความรุนแรงของโรคสำหรับดูจาก ตัวแมวนี้ หมอคิดว่าตัวนี้เต็มสิบให้อยู่ในระดับ ไหนคะ
ความรุนแรงใช่ไหมคะ ก็คนนี้ก็เริ่มไม่ทานข้าวเอง แล้วก็โลหิตจางค่อนข้างเยอะ ก็ความรุนแรงก็จะอยู่ช่วงประมาณแปด <laughs> นะคะ อีกสอง อีกสองระดับนี้ก็คือรอลุ้นว่าจะฟื้นตัวได้ไหมจากการเริ่มรักษาในตอนช่วงท้ายๆแบบนี้ค่ะ
ก็สำหรับโรคไวรัสในบ้านเราหรือว่าในประเทศไทยก็อาจจะมีในปริมาณที่มากอยู่ เนื่องจาก จะอาศัยเรื่องการฉีดวัคซีนสำหรับวัคซีนของเชื้อไวรัสสองตัวนี้ มีข้อแนะนำสำหรับคนที่เลี้ยงแมวอย่างไรบ้างค่ะสำหรับการที่จะฉีดวัคซีน เอดส์แมวกับลิวคีเมีย
ก็ตอนนี้วัคซีนเอดส์แมวเขาไม่มีผลิตที่จะนำมาใช้แล้วนะคะ จะมีแต่วัคซีนลิวคีเมียอย่างเดียว ซึ่ง เกณฑ์ใหม่ก็คือจะแนะนำทำวัคซีนตัวลิวคีเมียนี้ให้กับน้องแมวทุกตัวที่อายุต่ำกว่าสองปีค่ะ ก็ หรือถ้าเกิดเราเริ่มรับแมวมาใหม่ค่ะ ก็ควรจะทำวัคซีนทุกตัวเลยทั้งหัดหวัดแมวลิวคีเมียและพิษสุนัขบ้าร่วมกันนะคะ แล้วก็กระตุ้นเป็นระยะตามที่สัตวแพทย์แนะนำ หรือน้องแมวที่มีไลฟ์สไตล์คือเลี้ยงปล่อยอยู่ข้างนอกบ้าน มีโอกาสเจอแมวจรจัดนะคะ ก็แนะนำให้ทำวัคซีนลิวคีเมียเอาไว้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ป้องกันการติดโรคนะคะ แต่ว่าป้องกันความรุนแรงของโรคแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะตามมาในการรักษา ว่าถ้าเกิดว่าเขามีอาการของโรคที่เป็นมาก ค่ารักษาก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับตามระดับรุนแรงของโรคนะคะ
ก็สำหรับเรื่องของการติดเชื้ออย่างตัวเอดแมวอย่างเงี้ยก็ เราสามารถที่จะแบบถ้าไม่มีวัคซีนเราก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายแมวแข็งแรง ซึ่งการทำให้ร่างกายแมวแข็งแรงก็ตั้งแต่วางแผนการเลี้ยงดูแมวก็ถ้าสมมุติว่าตั้งใจจะเลี้ยงเขาแล้วก็อาจจะเหมือนกับ ดูแลทำวัคซีนที่เป็นวัคซีนที่ มาตรฐานที่ให้ฉีดก็ฉีดตาม ระยะเวลาที่กำหนดให้ครบให้โปรแกรมวัคซีนที่สัตวแพทย์แนะนำให้แน่นๆแล้วกันเนาะแล้วก็เวลาที่จะ ปล่อยก็ให้แบบ อยู่ในสายตาของเราอย่าให้ไปทะเลาะกันเพราะว่าเวลาที่แมวเขาทะเลาะกันกัดกันก็เป็นจุดที่สำคัญของการ ติดต่อจากน้ำลายสำหรับเรื่องของเอดแมว อันนี้ก็น่าจะ พอที่จะทำได้ถ้าหากเราวางแผนที่ดีแล้วก็ถ้าหากว่าแมวเขาติดแล้วสิ่งที่มันจะทำได้ก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรงก็น่าจะเหมือนคน ก็คำว่าไวรัสก็น่าจะไม่มีโรคที่รักษาให้หายขาดก็มีแต่ทำให้ร่างกายเขาสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่จะต่อต้านกับโรคที่จะ เข้ามาแทรกแซงทำให้เขาเป็นมากขึ้นซึ่ง ในตัวแมวที่เป็นเอดแมวนี่ซึ่ง ในตัวแมวที่เป็นเอดแมวนี่มันก็สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้เป็นสิบปีเหมือนกันถ้าหากว่าร่างกายแข็งแรงแล้วไม่มีโรคอื่นแทรกซ้อนเนาะ แล้วก็ถ้าเผื่อเป็นโรค ตัวเหลืองอาจจะเป็นทั้งเอดหรือว่าลิวคีเมียรวมกันเพราะอย่างตัวนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ตรวจถึงแบบแยกถึงตรวจระดับ พี ซี อาร์ ก็เลยเราก็ได้แต่สันนิษฐานว่าอาการแบบนี้มันเข้าข่ายโรคไหนมากที่สุดเราก็รักษาไป ในตามตามอาการที่เขาเป็นเรียกว่าการรักษาประคับประคองอาการซึ่งคุณหมอก็ได้ให้พวกยาอะไรไปบ้างคะ
ก็ที่ฉีดก็จะมียาฆ่าเชื้อนะคะ เพื่อคุมการติดเชื้อในร่างกายนะคะ ให้เขาแบบได้มีตัวช่วยสำหรับการช่วยคุมพวกแบคทีเรียแทรกซ้อนต่างๆ ทั้งทั้งแต่ช่องปากดวงตาผิวหนังไปถึงทางเดินอาหารและกระเพาะปัสสาวะนะคะ รวมทั้งก็จะมียากลุ่มที่เป็นฮอร์โมนช่วยในการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ เพราะว่าเขามีภาวะโลหิตจางนะคะ อาจจะไม่มีทุนทรัพย์ถึงขั้นไปถึงถ่ายเลือดที่ใช้ค่าใช้จ่ายหลักหมื่นนะคะ ก็เลยมีค่ามีงบประมาณในการรักษาประมาณหลักพัน เราก็ ใช้การฉีดยาที่จะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นสร้างเม็ดเลือดแดงจากไขกระดูกนะคะ ไม่มากก็น้อยก็ฉีดให้ รวมทั้งสุดท้ายก็คือจะเป็นพวก ยาอินเตอร์เฟอรอนต่างๆ ที่ช่วยมีฤทธิ์ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ช่วยในการเพิ่มเม็ดเลือดขาวอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อเพิ่มภูมิของเขาให้ให้ดีขึ้นนะคะ ก็ หลักๆก็จะช่วยได้ประมาณนี้ ส่วนการให้น้ำเกลือเนี่ยก็เป็นการชดเชยพวกสารน้ำต่างๆ ที่เขาไม่ได้กินข้าว ไม่ได้รับสารน้ำมาเป็นเวลานาน รวมทั้งก็จะช่วยในการหมุนเวียนพวกออกซิเจน สารอาหารต่างๆ ให้ไปเลี้ยงให้ทั่วร่างกายค่ะ ไม่ให้เกิดการ shutdown ของร่างกาย รวมทั้งสามารถสารน้ำเหล่านี้จะช่วยในการ maintain พวกความดันต่างๆ ในร่างกายให้เป็นปกติค่ะ
ก็สำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวแล้วเกิดมีอาการตัวเหลืองก็ให้รีบพามาหาทางแก้ไขกับสัตวแพทย์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณคุณหมอปาล์มและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ